วงที่ท่านจะได้ฟังจากนี้ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน เพราะว่าไม่มีที่ไหนให้พวกเขาเล่น
ฮะฮะ
เจ็ดหมื่นพ่อพ่อบ่ครับเจ็ดหมื่นพ่อบ่
เจ็ดหมื่นพ่อพ่อพ่อ
แม่นบ่ครับพ่อ
ไอ้ครับ มื้อนี้เมื่อกันเลยเด้อ มื้อนี้เมื่อกันเลยเด้อ ว่าผมสมัครงานแล้ว สวัสดีจ้า พบกับยายโจ้ฮิโนใหญ่กับช่องคนหลังครัววันนี้อยู่บ้านพี่บี้เดอะสกาจ้ะนี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
่ เป็นผ้าแม่เฮ็ดซอยจุกันกินอยู่แบบรู้เลยมันนี่บรรยากาศโอ้โหไม่เคยไม่เคยอยู่บรรยากาศแบบนี้เลยซอยจุนะฮะก็เลย ถ้าเพิ่นมาซอยจุแล้วก็ ก็ถ่ายคลิปของอ้ายไปแล้วเนาะหลังจากกิน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปแล้วก็สิมาร่วมเล่นดนตรีกันนี่ทีมทีมงานพี่บี้เนาะ
สวัสดีครับ
โชว์จักหน่อยหน่อยพี่นิดนึงนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวโจ้โจ้แน่โจ้แน่ เดี๋ยวเราจะมาฟังบรรเลงแล้วก็ให้พี่บี้พี่บี้เป็นคนลองเลยครับ
วงที่ท่านจะได้ฟังจากนี้ ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน เพราะว่าไม่มีที่ไหนให้พวกเขาเล่น
ฮะฮะ อ่า อ้าวฮันนี่ละจะมีคำเว้าละว่าจะบอกข่าวสาวสาวแม่ห่างละฟังไว้แน่เด้ออย่าได้เจอให้เสียเวลาละมาเสกคาถาคำเดียวพ่องูเด้อนังเด้อ
ถ่ายไปด้วย
เดิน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 
ถ่ายด้วย
เอาหันนี่ขาขาวเงาอลาดเด้อเงาอลาดเด้อมาบ้านเอามาบ้านข่อยเด้อกับเฮียกับคุณยายเด้อนะ เงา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  ไปไป
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย สาวซ้ำน้อยพงจักพี่บี้เดอะสกา บัดเขาจับหน้าผาพี่เดอะสกาจริงๆนะพ่อ อีจะก่อนนะจ้า
บีบี้นั่นเดอะสกา บีบี้นั่นเดอะสกามาเถิดน้องมามาบ้านกัน ช่วงนี้เขามันมาสุกมาส ละสะแตกแดกตับ วันนี้เอามามาก้อยมานาสวนกัน บีบีของฉันบีบีของฉันละลันเดอสกาบีบีของฉันนั่นเดอสกาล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 า
วันนี้เรามาปาร์ตี้ วันนี้เรามาปาร์ตี้มาบ้านพี่บี้เดอะสกามาแล้วพี่ยามา นากันเดิมมามวนนำกันมามวนมามันมาเสริมเจอกันเลยทุกค่ำคืนอย่าเพิ่งเกินพี่บี้เดอะสกาอย่าเพิ่งเกินพี่บี้เดอะสกา
บี้ปะลี่บี้ปิ๊ก
ว้าว มันคักมันคัก โอ้มันคักมันคัก
ไม่ได้เหมือนเหมือนไม่ได้เล่นด้วยกันมาก่อน
มันคักมันคัก
ขอบคุณหลายๆเนาะ
โอ
โอ้บ่ได้บ่ได้ขอ้บคุณหลายๆ
ครับครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ มีสระน้ำ
เออ
ไอ้
เล่นได้หมดเลยนะเรา
ทีมงานนี่เก่งหมดเลยนะ
ทีมงานสุดยอด
ไม่ค่อยทำงานกันนะ นะ เล่นเล่นแต่ดนตรี
เล่นอย่างเดียวหาเรื่องเล่นอย่างเดียว
นะ
ตาสวัสดีครับ
ไอ้ต่อบ่นี่ ไอ้ทีมกันจังซี่เลยบ่เล่นแล้วก็แล้วเลยบ่โอเคขอบคุณหลายๆพี่น้อง
จะเอาควยไปกินไหม
ไอยอันนี้อันนี้มั่นป่ะครับ
มัน มันต้องตุนก่อน
มันมันต้องต้องตุนในเปื่อยๆกว่านี้
อ๋อ
มัน
มันแข็ง
มันแข็ง
ใช่
เป็นเป็นคนมักว่ายน้ำบ่หรือจังไดไอ้หรือมักแบบบรรยากาศ
บรรยากาศครับ
เล่นน้ำดูบ่ไอ้
ฮะบ่ค่อยได้ลงครับมีซื่อๆครับแต่นี่ปั๊มมันพังครับนี่มีแต่ใบไม้
อ๋อมันมีต้นไม้
ไม่ได้เก็บครับครับท่านได้สอบ เดี๋ยวลง
บ่นี่เป็นแต่ปาร์ตี้เนาะยามมื้อแลง
ครับผมนี่มาแรงแล้วกินเขา
แสดงว่าอ้ายก็เป็นคนมักสายปาร์ตี้
มักมวนครับมักมวน
มักสายสายปาร์ตี้เพราะว่าเฮ็ดงานมาก็เครียดแล้วก็มาผ่อนคลายแม่นบ่อ้าย
คนมักมวน ครับ ใคร ก็ว่างงานอยู่ในช่วงนี้
รับสมัครรับสมัคร
ฮะ เอ้าไม่หรือบ่เลย โอ้งั้นงั้นเดือนมันก็สิบ่ค่อยหลายเด้ เอาอีหลี มันก็ปกติก็จ้างเนี่ยเดือนละห้าหมื่น
เดือนห้าหมื่น
เดือนละห้าหมื่น ว้าว ถ้าเป็นรูปคู่นี่มาเล่นเป็นคู่ ออกกล้องนำอาจสิ เจ็ดหมื่นพ่อพ่อบ่ครับเจ็ดหมื่นพ่อบ่
พ่อพ่อพ่อ
แม่นบ่ครับพ่อ ก็ได้ได้ครับแต่งแต่เป็นแบบเป็นย่ายเป็นเป็นอย่างอื่นได้บ่ครับแต่ง
เป็นเป็นได้จ้ะเป็นไปได้ได้แม่น
ได้เบิดเลยบ่ครับโอ้
เป็น ได้ได้ทุกตัวเลยครับได้ทุกตัวเลยแม่นแม่นแล้วแต่ไอ้
ได้เบิดเลย ตลกเล่นอะไรก็ได้โอ้
ได้ได้ได้ครับได้ได้เบิดเลย
พวกก็ได้แล้วเจ็ดหมื่นนี่ครับผมว่าว่าโอเคพ่อบ่ครับพ่อบ่บ่พ่อแปดหมื่นก็ได้เลยครับ
พ่อพ่อ พ่อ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 
พ่อนะครับ อืม
ดีว่า เจ้านายเก่า
บ่ครับ
บางเทื่อก็หลายคลิปแล้วก็บ่ออก
อ๋อ
เดือนมาเลย
อันนี้จ่ายให้ก่อนเลยครับ
อันอันนี้ก็ครับ
จ่ายให้ก่อนเลย
แค่แบบ
บอกบอกว่าสิเอามาเอาเอาไปก่อนเลย
แบบว่าท่านได้รับ
บอเอาไปก่อนเลย
คือจังไอ้ไอ้
ไปก่อน
ผมอยากมา นำ
เออเอาไปก่อนเลย
ให้ไปก่อนเลย
ไปก่อนเลย
ล่วงหน้า
นะครับ พอพ่อไปเดี๋ยวเอาอีกตื้ม
โอ้เขามาคลิปอีกก็ให้เพิ่มอีก
ฮะให้
แล้วมีสปอนเซอร์เขาก็ให้เพิ่มอีก
ให้ให้เพิ่มครับ
อู้ไอ้มีบางจักตำแหน่งบ่เนาะ ไม่ว่าง อ่าก็บ่บ่ได้แต่ว่าบ่ได้ว่าที่เพิ่นหรอกแต่ว่าบ่มีว่างจักตำแหน่ง
โอ้ก็ว่างนี่แหละครับว่างอยู่เด้ครับข้างว่างอยู่ประมาณ
ต้องต้องเซ็น สมัครหรือว่าหยังบ่
ฮะ
เซ็นสมัครหรือว่า
พร้อมเลยบ่พร้อมพร้อมพร้อมเลยบ่
พร้อมพร้อมเลยมีมีมีใบเซ็นบ่
อ่าฮะ บ่ต้องเซ็นเอาเลยนี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยนี่ ไอ้
ไอ้เจ้าเจ้าจะบ่ฟ้องหาอย่างนี้
ไอ้ครับ ไอ้ครับ มื้อนี้เมื่อกันเลยเด้อ มื้อนี้เมื่อกันเลยเด้อ บ่ผมสมัครงานแล้ว สมัครงานแล้ว เรารับแล้วว่าจ่ายจ่ายล่วงหน้าสามเดือนว่าซั่น โอเคได้เด้อไอ้เด้อ
นั่นเพิ่นเพิ่นโอเคแล้วบ่นั่น
โอเคแล้วโอเคแล้ว
เออ
แต่ว่านี่พนักงานของไอ้มีจักคน
ก็ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองคนครับ
แล้วก็รับเพิ่มได้อีก
ได้ครับได้
แสดงแสดงว่าเงินเดือนเขาหลายอีหลีเด้อพี่น้อง สมควรยายสมควรสิอยู่นำเลาบ่เอาลองคิดเบิ่งเงินเดือน อ่าเจ็ดหมื่นถ้าบ่พอให้แปดหมื่นว่าซั่นจ่ายล่วงหน้าพร้อม บ่ทันได้เซ็นหยังเลยคือรับเลยเพิ่นว่า ผู้นั้นผู้นั้นเพิ่นเพิ่นก็สิเอาลูกน้องไอ้ไปเด้อบัดนี้เพิ่นสิเพิ่นเพิ่นสิคือกันเด้อ
ฮะ เอาเอาเฮ้ยแล้วกัน เอาเอาเอาลูกเอาเอาลูกน้องมันไปเบิดเอาแล้วผมจะอยู่กับใคร
ฮะ แล้วคือเอาลูกน้องเจ้าไปเบิดบัดนี้
เอา
ไอ้ก็สรุปว่ารับแล้วแม่นบ่ครับ
รับตัวเนาะรับแล้ว
ขอบคุณนะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจ้ะ
โอ้รับรับรับมามามาอยู่น้ำกันอยู่น้ำกันโอ้ยทีมงานอยู่กับผมทีมงานหลายคนซอยๆกันเฮ็ดเนาะ
ใช่ละทีมงานอ้าย
อยู่แล้ว
ฮะ
ไม่อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
เอา
ซอยจุอร่อย พี่อีทให้ผมเก้าหมื่น
เอา
เดือนละเก้าหมื่นแถมซอยจุฟรีตลอดชีพ เจ้าไม่ใช่เก้าหมื่นต่อคนนะทั้งหมดนี้เก้าหมื่นนะ
อ้าว
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
ตกลงกันจังใดวันนี้คือรับปากรับคำกันไว้แต่โอ้ขอบคุณหลายๆ
ครับผมครับผมครับผมโอ้
เป็นคอนเทนต์สนุกสนุกมาบ้านอ้ายเพิ่น
สนุกสนุกครับผม
นะครับก็เลย ได้มีโอกาสได้มาเบิ่งยูทูบเบอร์เบอร์ใหญ่นะครับของของบ้านเฮาคือก็ว่าได้ก็เลยมาเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจเพื่อ
ครับผม ครับผม
ให้น้องมีกำลังใจเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไปเรื่อยๆเนาะอ้าย
สู้ๆครับจริงๆก็เฮ็ดเต็มที่ครับผมไม่เฮ็ดในในอันที่เฮาเฮามัก
แม่นครับ
เฮ็ดมันก็สิประสบความสำเร็จครับ
ฝากช่องน้องเนี่ยคนหลังครัวว่าซั่น
ครับผม คนหลังครัว
สามเทื่อดังๆ
คนหลังครัวคนหลังครัว
คนหลังครัว
คนหลังครัว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยายชอบยาย
ครับ ครับ
มีพุ่งแน่คนหลังครัว
ชอบ
อ่า
นี่แบ่งให้เต็มเลยเนี่ยมึง
<laughs>
ขอบคุณครับ